เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะได้ไพ่ The World นะคะสำหรับแม่ขุนทองแล้วนะคะ ถือว่าไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ ก็ถือว่าชีวิตคุณนะคะณปัจจุบันนี้นะคะณวันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์พูนสุขนะคะ มีทุกๆอย่างที่คุณอยากมีนะคะ แล้วก็ถามเรื่องธุรกิจการงานนะคะ ก็ถือว่าอาจจะติดต่อสื่อสารเกี่ยวข้องกับ คนต่างชาตินะคะ หรือมิเช่นนั้นนะคะก็อาจจะนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายนะคะ หรือส่งออกผลผลิตทางการเกษตรหรือสินค้าของเรานะคะ ไปขายต่างประเทศอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ การงานการเงินนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ การเงินแล้วก็โชคลาภก็ได้จากการงานนะคะ การเสี่ยงก็ยังพอมีนะคะ อาจจะมีการเสี่ยงโชคในต่างแดนอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือได้โชคจากต่างแดนอย่างนี้เป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับการเรียนถือว่าน้องๆเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ บางคนกำลังจะจบการศึกษา แล้วก็มีแผนที่จะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะ หรือบางคนก็อาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้นะคะสำหรับความรักนะคะ ถือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ ครอบครัวนะคะ คนที่สร้างครอบครัวแล้วแต่งงานแต่งการแล้วก็ถือว่าครอบครัวมีความสุขนะคะ สมบูรณ์แบบนะคะ มีทั้งพ่อแม่ลูกอย่างนี้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะคบหากันมายาวนานนะคะ มีแผนที่จะมั่นหมายแต่งงานเร็วๆนี้นะคะ หรือบางคนก็ครองตัวเป็นโสดเลยนะคะ ไม่ได้มีใครนะคะ ก็ถือว่า อยู่ในแบบที่ มีความสุขกับตัวเอง เกี่ยวกับมีความสุขกับครอบครัวอย่างนี้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีคู่เป็นคนต่างชาตินะคะ หรือใช้ชีวิตต่างแดนแล้วณปัจจุบันนี้นะคะสำหรับคนเป็นโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะ อาจจะพบเจอคนต่างชาตินะคะ หรือคนที่ ติดต่อซื้อขายในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ เกี่ยวข้องกันในงานนะคะ อาจจะเจอกันจากการเดินทางท่องเที่ยวอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือเจอกันในโลกออนไลน์นะคะ ถ้าเจอกันในโลกออนไลน์ก็ต้องดูกันนิดนึงนะคะ ดูนานนิดนึงนะคะ ดูดีๆนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ หกดาบนะคะ ถือว่าช่วงนี้นะคะ การงานนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ หลังจาก มีปัญหาอุปสรรคมาพักนึงนะคะ แต่จากนี้ไปนะคะ ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากนะคะ เป็นไปในทางที่ดีนะคะ ปัญหาอุปสรรคจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการงานนะคะ การงานอาจจะมีเกณฑ์โยกย้าย บางคนอาจจะ ทำงานประจำนะคะ เปลี่ยนงานใหม่นะคะ หรือบางคนรับราชการก็อาจจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปรับตำแหน่ง นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ บางคนอาจจะโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ซื้อสถานประกอบการใหม่ โยกย้ายที่ธุรกิจการงาน โยกย้ายที่ทำกินอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ทำเลดีเหมาะสมนะคะ หรือจับธุรกิจตัวใหม่นะคะ จากที่เราไม่เคยจับมาก่อนนะคะ ก็ได้ ศึกษาเรียนรู้พักหนึ่งนะคะแต่มีความเจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะคะสำหรับการเงินนะคะหลังจากที่ไม่มีโชคลาภมานานนะคะจากนี้ไปคุณก็จะมีโชคลาภแล้วนะคะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณนะคะ สำหรับการเรียนเช่นกันนะคะบางคนก็ใกล้จบการศึกษาจบสมหวังแน่นอนนะคะหรือบางคนก็เปลี่ยนสถานที่เรียนนะคะเปลี่ยนอาจจะเรียนในออนไลน์แทนนะคะช่วงนี้นะคะหรืออาจจะบางคนก็จะซิ่วอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วแต่เจ้าชะตาเลยนะคะแต่ล้วนเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะปัญหาอุปสรรคที่ติดขัดอยู่ในเรื่องของการเรียนก็จะคลี่คลายนะคะบางคนก็ปรับตัวเองนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็จะถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะสำหรับความรักนะคะบางคนก็อาจจะเปลี่ยนคู่ใหม่นะคะหรือบางคนก็ตัดสินใจนะคะเลิกลาหรือจบกันด้วยดีนะคะอาจจะเปลี่ยนสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะคะสำหรับบางคนที่คบหากันอยู่นะคะมีปัญหาคาราคาซังก็จะเข้าอกเข้าใจกันดีขึ้นนะคะอาอาจจะหวนกลับมาคบหากันเหมือนเดิมนะคะหรือบางคนมีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะบางคนอาจจะมีภาวะของการ คลอดบุตรนะคะเพิ่งจะคลอดนะคะก็ถือว่าราบรื่นดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะก็ถือว่าบุตรนำโชคธิดานำโชคนะคะสำหรับความรักของคนโสดนะคะถือว่าอาจจะเจอความรักที่ไม่ใช่มามากมายนะคะแต่จากนี้ไปคุณก็จะเจอความรักที่ดีแล้วนะคะเป็นความรักที่มีสติในการคบหานะคะค่อยๆพัฒนาอย่างนี้นะคะคนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะก็ถือว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนที่เรียนรู้ได้ ทุกๆเรื่องนะคะถึงจะเป็นผู้หญิงนะคะคุณก็สามารถทำงานได้เหมือนผู้ชายเลยนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจจริงนะคะเป็นผู้นำนะคะเป็นคนละเอียดรอบคอบนะคะเป็นคนที่อาจจะจุกจิกนิดนึงนะคะแต่เป็นคนเจ้าระเบียบนี้ก็ได้นะคะการงานของคุณก็ลื่นไหลไปในทางที่ดีนะคะช่วงนี้อาจจะ เหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานงานเยอะอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าการงานก็นำพาเงินทองโชคลาภมาให้เรานะคะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ล้วนแต่เจริญก้าวหน้านะคะสำหรับการเงินก็ได้จากการงานมากกว่านะคะการเรียนไม่มีอุปสรรคเลยนะคะถือว่าผลการเรียนผลการสอบไปได้เรื่อยๆนะคะออกมาดีเยี่ยมนะคะสำหรับความรักนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะต่างคนต่างทำงานนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะอาจจะเหน็ดเหนื่อยงานนิดนึงนะคะก็ดูแลเอาใจใส่กันนะคะก็ถือว่า ไม่ได้ห่างเหินกันนะคะก็ดูแล กันได้เต็มที่นะคะอาจจะต่างคนต่างเหน็ดเหนื่อยงานมาอย่างนี้นะคะก็ถือว่า ก็สร้างฐานะนะคะเป็นอะไรที่ครอบครัวที่เริ่มสร้างฐานะอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะก็จะได้พบเจอคนที่ทำงานมีความมั่นคงนะคะนำพาความมั่นคงมาสู่เราอย่างนี้นะคะคบหาแล้วนะคะคุณมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะมั่นคงในเรื่องของความรักอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าเจอคนที่จริงใจมีความชัดเจนในการคบหานะคะก็ค่อยๆคบหาไปไม่ใช่ว่าเจอแล้วจะใช่เลยนะคะต้องศึกษากันไปก่อนนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่สองถ้วยนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ ธุรกิจการงานนะคะสำหรับคนที่ที่มีธุรกิจอาจจะทำธุรกิจกับคู่รักของเรานะคะ หรือทำธุรกิจกับคนในครอบครัวนะคะ พี่น้องนะคะ เพื่อนฝูงนะคะ หรือ บุตรบริวารนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีช่วยกันทำมาหากินนะคะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวนะคะ หรือบางคนก็ได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากแฟนของเราจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักใคร่เอ็นดูเรานะคะ ก็ถือว่าการงานมีความก้าวหน้านะคะ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพใดก็ล้วนแต่มีคนให้การสนับสนุนเรานะคะ เพราะเราคิดดีทำดีอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นที่รักของทุกคนอย่างนี้นะคะสำหรับการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่การเงินก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ เพราะว่าถ้ามีปัญหาอุปสรรคก็มีคน support ช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะคะ ก็จะผ่านพ้นด้วยดีนะคะ ไม่ได้มีอะไรหนักนะคะ มีเรื่อยๆนะคะ การเงินนะคะ การเงินโชคลาภก็ได้จากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะคะ การเรียนนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะก็ เพื่อนๆในกลุ่มก็ช่วยกันติวช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ได้ทิ้งกันนะคะ ก็ถือว่าผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีนะคะ ดียกกลุ่มอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับความรักนะคะ ก็ถือว่าคนที่มีคู่ก็เจอคู่แท้แล้วนะคะ ก็ถือว่ารักกัน ด้วยดีนะคะ บางคนคบหากันมาตั้งนานนะคะ ก็อาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะ หรือบางคนแต่งงานแต่งการแล้วนะคะ ก็ถือว่า มีความสุขกับครอบครัวนะคะ เล็กๆนะคะ ก็ถือว่ามีความสุข มีความจริงใจ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคหรือทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ เข้าอกเข้าใจกันด้วยดีนะคะ อยู่กันแบบราบรื่นนะคะ ไพ่สองถ้วยเป็นไพ่คู่แท้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ยังไงคุณก็เจอคู่แท้แน่นอนนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะคบหาในแบบไหนนะคะ เริ่มต้นกันเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ แล้วค่อยๆพัฒนานะคะ ค่อยๆศึกษากันไปนะคะ เพราะคนสมัยนี้ก็ดูกันยากนิดนึงนะคะ ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ยังไงเจอแน่นอนนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่แปดเหรียญนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าคนวันศุกร์จะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินนะคะ บางคนที่เล่นหุ้นก็ถือว่าต่อยอดได้มีกำไรจากการ เล่นหุ้นนะคะ หรือบางคนค้าขายทำธุรกิจค้าขายก็ถือว่าได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ จากที่เงียบมานานนะคะ จากนี้ไปก็จะเริ่มดีแล้วนะคะ ถามเรื่อง คนที่ทำงานประจำนะคะ หรือรับราชการอะไรต่างๆ ก็มีความก้าวหน้าในเรื่องของงานนะคะ ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ ไม่ว่าจะค้าขายนะคะทำธุรกิจอะไรหยิบจับเป็นเงินเป็นทองนะคะ ช่วงนี้จะทำอาชีพเสริมก็ทำได้เลยนะคะ หรือบางคนอาจจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะ จากนี้ไปนะคะ มีอะไรดีๆเข้ามานะคะ มีโชคฟุกๆเข้ามานะคะ ขายทรัพย์สินมรดกนะคะ หรือเป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าน้องๆมุ่งมั่นตั้งใจอยู่แล้วนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็ออกมายอดเยี่ยมนะคะ บางคนก็จะจบการศึกษานะคะ ก็จะสอบเรียนต่อได้นะคะ ที่มหาวิทยาลัยที่เราใฝ่ฝันนะคะ หรือเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะ สำหรับคน ความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็ถือว่านำพาโชคลาภมาสู่กันและกันนะคะอาจจะช่วยกันทำธุรกิจการค้านะคะหรือสร้างฐานะร่วมกันอย่างนี้ได้นะคะก็ถือว่าเป็นคู่อุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะคบกันแล้วร่ำรวยอย่างนี้ก็ได้นะคะถือว่าดีเยี่ยมนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะก็จะได้เจอคู่นะคะที่คุณตามสเปคของคุณที่คุณตั้งไว้นะคะคุณอาจจะสเปคสูงนิดนึงนะคะ full option นิดนึงก็จะได้เจอคนนั้นแล้วนะคะก็ต้องศึกษากันไปสักพักนึงอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะก็ถือว่าคนวันเสาร์อาจจะมีโปรเจกต์เยอะนิดนึงนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะคิดเรื่องโปรเจกต์นะคะเอาโปรเจกต์เก่าๆกลับมาทำนะคะหรือเอาสินค้าเก่าๆออกมาขายเพื่อให้ได้เงินมาก็ยังดีนะคะอย่าไปปล่อยไว้อย่างนี้นะคะมีโปรเจกต์มากมายในหัวคุณนะคะคุณเป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์นะคะก็ถือว่าโปรเจกต์บางตัวนะคะที่คุณเอามาก็จะถือว่าปังนะคะเงินทองก็จะไหลมาเทมาไม่ว่าจะทำธุรกิจการค้างานประจำหรืองานอิสระนะคะก็ถือว่าเอาโปรเจกต์สักโปรเจกต์นึงนะคะมาหยิบมาทำนะคะลงทุนน้อยนะคะแต่ได้กำไรดีอย่างนี้ก็ได้นะคะการเงินก็เช่นกันนะคะคุณมีช่องทางทำเงินหลายๆช่องทางนะคะเงินทองก็จะไหลมาเทมานะคะจากการที่คุณขยันหมั่นเพียรนะคะมีโปรเจกต์อันนี้ไม่ดีคุณก็ปล่อยผ่านไปแล้วคุณก็เริ่มใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ ล้มลุกคลุกคลานอยู่อย่างนี้แต่เดี๋ยวก็จะสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะคะขอให้มุ่งมั่นตั้งใจนะคะอย่าไปเอาโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์มาทำรวมกันนะคะมันจะทำให้คุณเหนื่อยล้าเองนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้กับภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้คุณก็ดูให้ดีนะคะลงทุนอย่าไปมากนะคะเดี๋ยวก็มันก็ดีเองนะคะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะสำหรับการเรียนช่วงนี้ น้องๆอาจจะหลั่นล้านิดนึงนะคะหรือ เบื่อหน่ายกับการเรียนแต่ห้ามเบื่อนะคะมุ่งมั่นตั้งใจฮึดสู้ไปอีกนิดนึงนะคะยังไงก็สำเร็จสมหวังด้วยดีอยู่แล้วนะคะอย่าไปคิดมากนะคะเดี๋ยวพอคุณมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆนะคะผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีมากๆแน่นอนนะคะสำหรับความรักนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ คนที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะอาจจะมีคนมาจีบเยอะอาจจะหน้าตาดีอย่างนี้นะคะมีแต่คุณก็อย่าไปหลงไหลได้ปลื้มกับคนอื่นนะคะถ้าคู่ของเราดีอยู่แล้วนะคะเราก็เหมือนรักษาไว้ให้ดีอย่างนี้นะคะคนอื่นมาจีบก็คิดว่าเป็นเพื่อนเป็นฝูงไปถ้าไม่ไม่โอเคก็ถือว่าปล่อยผ่านไปบล็อกไปอย่างนี้นะคะก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มีคนสนใจเยอะเจ้าเสน่ห์อย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะก็จะมีคนเข้ามาเข้ามาหาคุณมากหน้าหลายตานะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่คู่แท้สักคนนะคะก็หวังในตัวคุณนะคะหรือคุณหน้าตาดีก็อยากอยากจะมาจีบอยากจะมาทดลองคบอะไรอย่างนี้นะคะก็ยังเ, เจอคนที่เจ้าชู้พอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นคุณเองก็ต้องอย่าเพิ่งหลงไหลได้ปลื้มกับการที่เข้ามาพูดคุยนะคะเพราะจะเป็นคนปากหวานเอาใจเก่งอย่างนี้นะคะคุณก็อย่าเพิ่งหลงนะคะช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะคบใครเป็นคู่จริงๆให้คบเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักไปก่อนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ คนวันอาทิตย์อาจจะมีการลงทุนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ลงทุนหรืออ่าเช่นว่าซื้อที่ดินใหม่ ซื้อรถใหม่นะคะ ซื้อออกรถใหม่นะคะ ซื้อบ้านใหม่ก็ได้นะคะ หรือลงทุนไปก็ได้กำไรตอบกลับมามา มากมายนะคะ ได้เคลียร์หนี้เคลียร์สินอย่างนี้นะคะ หยิบจับเป็นเงินเป็นทองนะคะ ขยันมากกว่าปกติอย่างนี้นะคะ ทำหลายอย่างหลายตัวนะคะ เงินทองก็ไหลมาเทมาอย่างนี้นะคะ การงานแม่ขุนทองไม่ค่อยห่วงนะคะ เจ็ดเหรียญก็ถือว่ามันต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าทำงานประจำหรืออาชีพอิสระนะคะ ก็ถือว่ามีความก้าวหน้าทั้งนั้นนะคะ เพราะเจ้าชะตาก็เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ อาจจะได้ทรัพย์สินมรดกใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ อาจจะทำอะไรก็รีบทำเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ การเงินการเสี่ยงนะคะ โชคลาภก็ถือว่ามีอยู่แล้วนะคะ สำหรับการเรียนก็ถือว่าน้องๆมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็ออกมายอดเยี่ยมแน่นอนนะคะ สำหรับความรักนะคะ ถือว่าบางคนอาจจะคบกันมายาวนานนะคะ คบกันมาเนิ่นนานอาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะ หรือสร้างฐานะด้วยกันมาแล้วนะคะ ก็ถือว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ นำพาซึ่งความเจริญมานะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณก็จะมีโอกาสเจอคู่แท้ เจอคู่ที่คุณตามสเปคที่คุณตั้งไว้อย่างนี้นะคะ ก็ค่อยๆดูกันไปนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ